สนับสนุนโดยเอโรสินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโคร แมคโครคู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงวัตถุดิบสูตรเด็ด
กลับเข้าสู่รายการ Food Morning อีกครั้งครับ แล้ววันนี้พิเศษนิดนึงครับ ผมพาคุณผู้ชมออกมานอกสถานที่ พามาที่ Makro Food Service สาขาหัวหินครับ กับช่วงเมนู Recommend ครับ และตอนนี้ผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารญี่ปุ่น เชฟป้อเบญจวรรณสันเสถียรครับ สวัสดีครับเชฟครับ
สวัสดีค่ะ
ทุกเมนูสร้างสรรค์ของอาหารญี่ปุ่นอันเลื่องชื่อ มาเรียนรู้จากเชฟต้นตำรับที่มีประสบการณ์ตรงจากประเทศญี่ปุ่น ที่พร้อมแนะนำในทุกรายละเอียดกับเชฟป้อเบญจวรรณสันเสถียรเชฟผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารญี่ปุ่น
วันนี้เชฟมีเมนูอะไรมาแนะนำครับ
ค่ะวันนี้เมนูเกาหลีค่ะคือชื่อว่าต๊อกป๊อกกี
ครับ ต๊อกป๊อกกี
ใช่
มันคืออะไรเอ่ย
คำว่าต๊อกเนี่ย คือภาษาอังกฤษคือ rice cake ก็คือเป็นข้าวเป็นแท่ง
อ่า
นะคะส่วนป๊อกกีก็คือเอาวิธีการเอาไปผัด
อื
นะคะคือข้าวเป็นแท่งไปผัด
ก็ ที่เราเคยเห็นเหมือนคล้ายๆเป็นแป้งๆเป็นแท่งๆแบบนั้นแล้ววิธีการคัดเลือกวัตถุดิบสำหรับเมนูนี้ล่ะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะเราจะเลือกอันแรกก็คือต๊อกป๊อกกีก่อนก็คือตัวแป้งข้าวเนี่ยนะคะ
ครับผม ครับผม
เราก็ต้องดูที่ มันมีความ เขาเรียกว่าผิวมันเป็นมันเงานะคะไม่เป็นเมือก
ครับ อืม
นะคะถ้าเป็นเมือกแล้วก็มีน้ำเปียกๆเนี่ยแสดงว่า มันเก่าด้วยแล้วก็เก็บอุณหภูมิไม่ดีทำให้มันมีน้ำออกมา
อืม อา ครับผม
นะคะแล้วก็อันนี้เราใช้เป็น ต๊อกบกกีจากที่เกาหลีเลยนะคะก็จะมีความนุ่มหนึบ
อืม อืม
นะคะเพราะคนเกาหลีเนี่ยเขาชอบทานข้าวมาก
ครับผม
นะคะชอบเพราะว่ามันให้พลังงานในหน้าหนาวอย่างเงี้ย
ใช่เพราะเกาหลีจะหนาวกว่า
ใช่ค่ะเขาก็นิยมอะไรที่เป็นข้าวอะไรที่เป็นหนุบๆอย่างเงี้ย
ครับผมและที่สำคัญคืออันนี้เป็น
นะคะ
original จากเกาหลีเลยเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ได้รสชาติของเกาหลีแท้ๆแน่นอน
ใช่ค่ะ
แล้วมีส่วนผสมอื่นๆไหมครับ
ก็จะมีชีสค่ะ
ครับผม
วันนี้เราจะโรยหน้าด้วยชีสมันก็จะมีความกลมกล่อมมากขึ้น
ครับ อา
ค่ะแล้วชีสที่เราใช้วันนี้เนี่ยจะเป็น ชีสที่เป็นเชดดาร์ชีสผสมมอสซาเรลล่าชีสนะคะเพราะว่าเชดดาร์ชีสจะมีความหอมมากกว่า
อือฮึ
ส่วน มอสซาเรลล่าชีสจะมีความหนืด
อือฮึ
นะคะก็เราผสมด้วยกันวันนี้เราใช้ตัวที่ผสมแล้ว
อืม อาเรียกว่าวันนี้ก็จะได้ทั้งความหนืดและก็ความหอมของชีสด้วย
นะคะ ค่ะ
แค่พูดแค่นี้ผมว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านอยากจะเห็นหน้าตาของเมนูจานนี้แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมว่าไปดูกันก่อนดีกว่าครับว่าร้านอาหารร้านไหนเป็นร้านที่โชคดีได้รับของรางวัลดีๆจากเอโร่กับมืออาชีพใช้เอโร่ครับ
ค่ะ
มืออาชีพใช้เอโร่สวัสดีค่ะ วันนี้ออมสินพิมพ์พริษพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่เมกะบางนาแล้ว เพื่อตามหาร้านอาหารที่ก็เป็นมืออาชีพใช้เอโร่แต่ว่าจะเป็นร้านไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน Seven Street เรียบร้อยแล้ว ร้านนี้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรของเอโร่เดี๋ยวตามมาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ โอ้โห น่าทานมาก ๆ เลยนะคะ และตอนนี้อมก็มาอยู่กับเชฟเรียบร้อยแล้วค่ะ เชฟคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อยากทราบจังเลยเมนูนี้ชื่อว่าเมนูอะไรคะ
สปาเกตตี้ผัดต้มยำทะเลครับ
น่าทานมาก ๆ เลย ต้องมีเคล็ดลับความอร่อยแน่นอนเลยอยู่ตรงไหนเอ่ย
เครื่องที่เห็นอยู่นี้เป็นเครื่องต้มยำทะเลนะครับเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลย
สุดยอดไปเลยค่ะ ครบถ้วนเป๊ะตามหลักของมืออาชีพใช้เอโร่ไม่ว่าจะเป็นเมนูสร้างสรรค์วัตถุดิบมีคุณภาพรวมถึงร้านที่บรรยากาศดีๆ แบบนี้ ยืนยันความอร่อยกันได้เลยค่ะ เมนูคุณภาพด้วยสินค้าคุณภาพแบบนี้มืออาชีพใช้เอโร่ขอมอบผลิตภัณฑ์เอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพให้กับร้าน Seven Street ไปเลยค่ะ อาทิตย์หน้าห้ามพลาดนะคะ ว่าออมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับร้านอาหารร้านไหนที่ก็เป็นมืออาชีพใช้เอโร่วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ